คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมากันครับผมกับประมวลศึกหรือ Fishing War นะวันนี้เรามี point เริ่มต้นกันอยู่ที่ หนึ่งพัน point นะครับ ไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคขอเริ่มที่หกก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะวันนี้เรามาแค่พันเดียวนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันเริ่มเข้าได้ดีจริงๆเดี๋ยวผมค่อยเพิ่มแล้วกันนะครับ โอเคได้อยู่ มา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  เอาวะมาเว้ย อืม ไม่เข้าอีก เฮ้ยราชามา เอ้ยโอเคสามร้อยมาว่ะทุกคนเดี๋ยวนะ เหมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนมีขึ้นหลักพันป่ะเพราะว่าแบบว่ามันอยู่ที่พันหกแล้วตอนเนี้ย นี่ไงมาอยู่มาอยู่มาอยู่โอเคขอขึ้นแปดได้เลยทั้งนั้นอ่ะ สี่ร้อยเออแปดร้อย เชี่ยโอเคตอนนี้สวยมากครับผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันห้าอ่าสองพันห้าร้อยนะ ไปกันลุยต่อเลยลุยต่อเลย โอเคยังพอได้อยู่นะครับเอาว่ะวงล้อมาด้วย ไปขอดีๆขอเน้นๆขอดีๆขอเน้นๆหนึ่งผ่านสวยงามมากครับพองั้นต้องสองผ่านด้วยนะสองผ่านด้วยไหมโอ้โหหกสิบ อืมสองไม่ผ่านนะครับผมมาสี่ร้อยแปดสิบเองนะ อ่ะมางั้นลุยต่อเลยครับ เยี่ยใส่ได้สองพันห้าแล้วว่าตอนนี้สึกเริ่มลดเฉยๆอย่างเดียวเลยอะ ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว โอเคขอยิงสิบกับราชาเลยกันเจ็ดร้อยสวยงามมาก ไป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  โอ้โห อุ้ยโอ้โหสายฟ้าติดนะแต่ก็ไม่ได้ค่อยดีจ้าเท่าไหร่วะเราจะเอาราชาอย่างเดียวนะครับ โอเคมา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 ราชา เอ้ยได้อยู่ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอะไรวะไม่ดีหน่อยโอ้ราชาโหไปแล้วเหลือห้าร้อยอีกไอ้เหี้ยลดลงเรื่อยๆเลย โอ้ชิตชิบหายแล้วเหลือเก้าสิบ จบแล้วทุกคนเหมือนจะไม่ได้นะครับรอบนี้ โอเคคอนมาขอดีๆหน่อยแล้วกัน ไปไม่ดีไม่ดีไม่ดี ปากเขาให้ เท่าไหร่สามร้อยโอเคบวกกลับมาที่สี่ร้อยนะครับมาคงต้องหวังราชาอีกรอบสุดท้ายนะรอบนี้ ไปลุยกันเลย สามพันเรียบร้อยครับโอเคได้มาแล้วนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนพลิกจากราชานะครับผมเป็นสามพันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เชี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะไม่รอดเลยนะเอาจริงๆยังดีนะผมที่เกมพลิกกลับมาได้นะครับโอเคติดคอนอีกรอบหนึ่งนะ โอเคสามร้อยสามตอนนี้อยู่ที่สามพันสามร้อยนะครับ ไปลุยต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้าดูแบบว่าจะลดลงเรื่อยๆอ้าวโอเคเป็นพอดีงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนวันนี้เราก็ได้กำไรมาที่ สองพัน นะครับผมต้องขอบคุณราชานะที่พาพี่เกมกลับมาได้นะครับก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะคลิปนี้งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าแต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย